รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย เป็นภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม
อินฟูเชิดชูอาหารถิ่นมีอยู่มีกินอยู่คู่คนไทย เรามีของดีอยู่ในพื้นที่มากมายจะหยิบจับอะไรก็เป็นเมนูท้องถิ่น
จะแอ่วในภาคใดก็ตามเฮาคือเมืองสยามปกคลุมทั้งแผ่นดิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมจิตรวมทรัพย์ค่ะ เป็นเมนูห่อหมกหน่อไม้ค่ะ ก็มีหน่อไม้ มีเครื่องแกงที่ปรุงเอง แล้วก็ที่สำคัญคือมีปลาร้าซึ่งเราทำเองด้วยปลาร้าค่ะ มะแขวนซึ่งมีคุณค่าทางอาหาร ใบส้มกบซึ่งมีเยอะแยะในท้องไร่ท้องนาบ้านสวนของเรานะคะมะกรูดมีเครื่องปรุงพริกแกงนะคะป้าคิดว่ามันเป็นอาหารที่ปู่ย่าตายายของเราพากินมาแต่เล็กแต่เด็ก แล้วก็คุ้นเคยมา และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเยอะในในท้องถิ่นค่ะ สามารถไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย เก็บเอาของในสวนเรามาทำค่ะค่ะ แล้วต่อมาก็ตัวมะแขวนนี้ดีมากเลยค่ะ มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ลดความดัน ละลายริ่มเลือด แล้วก็แก้หวัด คือเราไปเลือกหน่อไม้มาได้แล้ว เราก็มาเผาค่ะ เผาเพื่อให้สุกค่ะ พอสุกแล้วเราก็แกะเปลือก แล้วก็เอาไปทำเป็นเส้นค่ะ เผาเสร็จแล้วเราก็มาปอก
วัฒนธรรมการอยู่การกินเฮาอยู่แบบติดดินบนพื้นถิ่นบ้านเฮา
รสชาติที่หายไป จะกลับคืนสู่คนไทย ภูมิปัญญาคนไทย อยู่
แล้วก็เอามาใส่ต้มเห็นไหมเราต้องต้มให้จืด
วัฒนธรรมการอยู่การกิน
อย่างน้อยสามน้ำค่ะ
แบบติดดินบนพื้นถิ่นบ้าน
แล้วก็ต้มจนน้ำเดือดแล้วเราก็รินทิ้ง
รสชาติที่หายไป
จากนั้นเราก็มาผสม
จะกลับคืนสู่คนไทย
สูตรก็คือหน่อไม้ห้าสิบไม้ร้อยหนึ่งพริกแกงต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ภูมิปัญญาคนไทย
แล้วก็หมูนะคะ
อยู่
หมู
วัฒนธรรมการอยู่การกินเฮาอยู่แบบติดดินบนพื้นถิ่นบ้านเฮา
ก็มีของน้ำตาลน้ำตาลแดง ถ้าบางคนถ้าบางคนเขาบอกว่าไม่เอาปลาร้าเราก็ไม่ใส่ค่ะแต่ว่าสูตรมันจริงมันต้องใส่ค่ะ อันนี้ก็ผสมให้เข้ากัน
รสชาติที่หายไป
แล้วก็ใช้น้ำกะทิ
จะกลับคืนสู่คนไทย
สิบเปอร์เซ็นต์ของ สิบเปอร์เซ็นต์ของหน่อไม้ที่เราทำมาค่ะ
ภูมิปัญญาคน
มันเป็นภูมิปัญญาคนไทย ที่คนรุ่นใหม่ ยังบ่คอยฮู้ ต้องลองเปิดใจสัมผัส แล้วมาซอยกันอนุรักษ์ ให้มันคงอยู่ รสชาติที่กำลังหายไปให้ฟ้ากลับมาไวๆให้โลกรับรู้
อันนี้เราจะเก็บ
รสชาติที่หายไป
จะลืม ไปไป ไปลงหม้อนึ่ง
จะกลับคืนสู่คนไทย
ภูมิปัญญาคนไทย
อยู่ในใจไม่ลื
เปิดมาได้หม้อนี่
ม
อะไร
รสชาติที่หายไป
นี่อีกนี่ อันนี้
จะกลับคืนสู่คนไทย
อันนี้ไปจาก
ภูมิปัญญาคนไทย อยู่ในใจไม่เคยลืม เป็นภูมิปัญญาคนไทย จะอยู่ในใจไม่ลืมเลือน